สวัสดีครับ เอฟ ซี ของมหายศพาเที่ยวครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วครับ มาหอดจอดถึงครับพี่น้อง มาหอดจอดถึง วันนี้พิกัดมาที่วัดบ้านด้ามพร้า ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองอุบลราชธานีครับ มาวัดด้ามพร้า มาดูสถานที่ที่กำลังบูรณะก่อสร้างสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมาย โอ้ยครับครับครับ ดูแล้วสวยงาม น่าเคารพกราบไหว้ให้พุทธศาสนิกชนได้เข้ามาบูชา มาทำบุญนะครับ ภาพเหล่านี้เป็นภาพแห่งพุทธประวัติ ของการแสดงประถมเทศนา ชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในวันเพ็ญเดือนแปด ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะครับ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมหรือว่าเป็นการประกาศพระพุทธศาสนาครั้งแรก ก็เป็นอีกปางหนึ่งภาพหนึ่งของพุทธประวัตินะครับ ของพุทธประวัติ ที่ขึ้นชื่อนะครับ อันนี้ภายในเสนาสนะ อารามอาวาสต่างๆ โอ้ยนะครับ ดูแล้วสวยงามนะครับ ดูแล้วสวยงาม น่ากราบไหว้ น่าศรัทธา นี่เป็นวัดบ้านน้ำพลาครับ ภายในวัดบ้านน้ำพลา มีเสนาสนะนะครับ ปฏิสังขรณ์ โอ้ย ออกแบบได้สวยงามครับ เป็นที่เคารพสักการะ น่าเลื่อมใสศรัทธา ในบวรพระพุทธศาสนานะครับ ในที่ต่างๆ ได้ถูกสร้างขึ้น ไว้เป็นเสนาสนะที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญ อ้าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่งรัวๆไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กับมหายศพาเที่ยวครับ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากมหายศพาเที่ยวครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้อง เอาไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ